สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง บรรยากาศบ่าย 2 โมงนะครับ มื้อนี้ เบิ่งครับ มาแล้วครับ มืดมาแล้วครับ มาพร้อมกับลมครับ สังเกตลมครับ สังเกตใบตองกล้วย นี่ แล้วก็เสียงฟ้าฮ้องอยู่ทางพุ้น บึ้ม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 เลยครับ ทางพุ้นตกแล้วครับ นั่นคือเส้นฝนลงครับ สังเกตมองไปข้างๆ เสาไฟครับ ฝั่งนั้นจะเป็นพยุนะครับ อำเภอพยุนะครับ ตกแล้วครับพี่น้อง ฟ้าฮ้องตึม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  นี่ทางนี้ก็ตกครับ นี่ แต่ว่าบ่แฮงส่ำทางพยุนะครับ ทางนี้จะเป็นวังหินครับ ขึ้นไปหั้นจะเป็นบ้านด้วน บ้านวังหินนะครับ บ้านเจ๊จำปีนะครับ นี่พี่โดย่างสำรวจพื้นที่ครับ บรรยากาศครับ นั่นรถตำรวจครับ เมื่อคืนฝันครับพี่น้อง ฝันเห็นงูครับ แต่เป็นงูน้อยนะครับพี่น้อง งูน้อยสองโต ฝันเห็นงูน้อยสองโตครับ แต่ก็บ่ได้ย้านดอก แล้วมาเห็นอีกเทื่อหนึ่งคืองูน้อยสองโตนั้นตายแล้วนะครับ เพิ่นพากันเอางูน้อยสองโตมาเล่นนะครับ ที่มันตายแล้วนะครับ มาโยนเล่น มาวางตั๋วคนว่า เอามาตั๋วคนว่า <coughs> งู งูจั่งซี้นะ เอามาตั๋ว เอามาแกล้งคนนะครับ งูน้อยสองโตที่ตายแล้วนะครับ ฝันเมื่อคืนนี้ จำได้ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง <laughs> อ่ะ พี่โด ไปไหนโด บ่สนใจเลยเนาะ ดังเลยยิงเนาะ บรรยากาศดีครับ ทีมรถตู้นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ก็จะเดินทางกลับนะครับ เดินทางกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ไปทำภารกิจอยู่ที่บ้านแพงนะครับ อยู่สารคาม เสร็จสิ้นภารกิจก็จะเดินทางกลับมานะครับ ส่วนของที่มาส่งนะครับ ก็จะมีทั้งที่ต้องเก็บไว้บ้านหลังนี้นะครับ เพื่อหลบฝน แล้วก็มีบางส่วนที่จะต้องนำออกไปประกอบนะครับ เป็นชั้นวางถ้วยวางแก้วนะครับ ชั้นวางเสื้อผ้า ชั้นวางรองเท้า หรือว่าตู้เสื้อผ้านะครับ พวกนี้จะต้องนำออกไปประกอบนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังบ่มีหม่องประกอบที่สิเก็บไว้นะ ประกอบแล้วก็จักสิเอาเมี้ยนไว้หม่องใดนะครับ เพราะว่ามันบ่มีหม่องไว้ครับ ฝนตกก็ย้านมันเปื้อนมันเปียกนะครับ ถ้าไอ้แม่น้อยมานะครับ ประกอบแล้วยกเข้าห้องเลยนะครับ นี่เงียบไปแล้วครับ ลมเริ่มนิ่มเริ่มค่อยแล้ว ลมเริ่มค่อยแล้ว แต่ว่าทางพายุยังตกอยู่เลยครับ ทางนั้นยังตกอย่างแฮงเลยครับ เมฆก้อนนั้นครับ สุดยอดบรรยากาศครับ ลมเย็นดีดีพี่น้อง นั่งเล่นยามมื้อแลงยามค่ำๆจั่งซี้เนี่ย ช่วงบ่ายนะครับ แดดมันสิลงทางพี้นะครับ ดวงอาทิตย์สิลงทางพี้ไปบังเฮือน บัดนี้ฮ่มเฮือนสิมาฮอดนี่ บัดนี้มานั่งเซาเล่นตากลมอยู่หน้าบ้านนี่ ตอนนี้นั่งเล่นในกำแพงครับ เนื่องจากกำแพงเพิ่นก่อไว้แล้วเพิ่นบ่ทันได้ใส่ลูกกรงเนาะ มันก็มีหม่องให้นั่งเล่นนะครับนี่ ชิลๆ สบายๆ ครับ หน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง วันพุธที่ 7 สิงหาคมนะครับ ผู้ใดสนใจเสื้อนะครับพี่น้อง เสื้อแบบเจ็ดสีนะครับ ไซส์ L กับ XL เสื้อคาถาอุ๋งอิ๋งนะครับ สีม่วงกับสีฟ้า ไซส์ XL ไซส์ 2XL นะครับ แล้วก็เสื้อยืดคอกลม รุ่นผู้บ่าวคนแรกนะครับ เสื้อสีขาวกับสีดำจะมีไซส์ M ส่วนรุ่นรัตนาภรณ์แบนด์ สีขาวกับสีดำจะมีไซส์ M L XL นะครับ ทักมาสอบถามทางเฟซบุ๊กบ่าวโทนครับ เฟซบุ๊กบ่าวโทนจะเป็นเฟซรูปโปรไฟล์เสื้อสีแดงนะครับ และมีผู้ติดตาม 2.8 หมื่นนะครับ หรือผู้ใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนนะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่หมุน ที่แบบทันหลวงปู่กับบ่ทันก็มีนะครับ ที่บ่ทันก็คือทางวัดบ้านจานจัดสร้างนะครับ พระสิออกจากวัด แล้วบ่าวโทนก็จะไปบูชาจากวัดมาส่งให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีนะครับ พระวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนมีแบบเหรียญห้อยคอ หรือแบบเป็นองค์บูชาตั้งโต๊ะ หรือว่าขึ้นหิ้ง หรือว่าจะเป็นแบบตั้งหน้ารถมีนะครับ ขนาด 1.5 นิ้ว 3 นิ้ว 5 นิ้ว 9 นิ้วมีนะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่หมุนเนาะ หรือว่าผู้ใดสนใจนะครับ กาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ กาแฟสตาร์ริชชี่นะครับ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟกินแล้วเฮ็ดให้ระบบขับถ่ายภายในลำไส้เฮามันรู้สึกว่ามันล้าง มันขับออกมานะครับ เฮ็ดให้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ หรือว่ากรดไหลย้อนหายไปนะครับ ผู้ใดสนใจกูต้านะครับ กูต้าของกังนัมนะครับ กูต้าเน็ก ที่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ หรือว่าที่ทางทีมงานสาวน้อยหลายๆ คนกินอยู่นะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง ครูหมอนนะครับ บ่าวโทนก็กินนะครับ ของกูต้าเน็กตอนนี้นะครับ ติดต่อสอบถามบ่าวโทนได้เลยนะครับ ทักมาสอบถามเข้ามานะครับ ถ้าเกิดอยากได้อีหยังสนใจอีหยังทักมาสอบถามได้ครับ แล้วถ้าเกิดว่าบ่ทันมั่นใจก่อนโอน บ่มั่นใจนะครับว่าเป็นเพจจริงหรือเปล่า โทรมาฟังเสียงได้ครับพี่น้อง โทรมาฟังเสียงหรือว่าทักวิดีโอคอลมาเพื่อเบิ่งหน้านะครับ จั่งค่อยทำการโอนเด้อพี่น้องเด้อ รับประกันครับ เฟซบ่าวโทน ถ้าเกิดว่ามีผู้ติดตาม 2.8 หมื่น เป็นรูปโปรไฟล์เสื้อสีแดง เฟซจริงแน่นอนครับ ทักมาได้เลยครับพี่น้อง โอนมาได้เลยนะครับ ได้รับของแน่นอนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจหน่อยเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ